สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง Ducky Diary อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญพิเศษของเราได้แก่น้องเจ๊กกี้ เจคเกอรี่นั่นเอง
มีหมอนส่วนตัวเหรอ อ๋อนอนหมอนเลย กลายเป็นหมอนเลยเหรอ
บางทีก็เกินไปนะ สบายไปปะเนี่ย สังเกตไหมว่าน้องเจ๊กกี้นะคะจะหูไม่เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เกิดมาจากไรหูแมวนั่นเองค่ะ ไอไรหูแมวนี่นะคะทำให้น้องถึงกับหูแทบจะพิการไปเลยก็ว่าได้นะคะ ย้อนไปนะคะเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเมมก็มองไปที่หูน้องนะคะ เห็นหูน้องเนี่ยมันหยักๆแบบบอกไม่ถูก แต่ว่าเราก็คิดว่าเออเราคิดไปเอง ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมันหยักมากกว่าเดิมนะคะ ก็เลยเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็เอามือจับที่หู ปรากฏว่าเฮ้ยหูบวมเต่งเลยตรงนี้นะคะ ก็คือบวมมากเนี่ย ตรงนี้มันจะบวมหมดเลย ตกใจรีบบอกแม่ แล้วก็รีบพาไปหาหมอนะคะ ออพอพาไปหาหมอเนี่ยหมอบอกว่าน้องนะคะ เกิดภาวะ hematoma หรือว่าเลือดคั่งในใบหูนั่นเองนะคะเส้นเลือดที่หูนะคะ เกิดการบาดเจ็บหรือว่าแตกทำให้เลือดเนี่ยมาคั่งอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งอะไรบ้างล่ะที่ทำให้น้องเลือดคั่งนะคะ เกิดจากการสู้รบกันหรืออันนี้เลยก็คืออันที่เจ๊กเป็นนะคะ ก็คือไรหูแมวนั่นเอง พอการที่น้องมีไรหูแมวนะคะ เข้าไปอยู่อาศัยอยู่ ก็น้องเนี่ยจะใช้ขาหลังนะคะ เกาเนื่องด้วยเล็บยาวนะคะ เกาเกาแรงมากนะคะ ก็เลยทำให้หูแตกได้ ไรหูแมวนี่นะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า ear mite ค่ะ ซึ่งเป็นปรสิตนะคะที่อาศัยอยู่ในช่องหูของแมว คือมันจะชอบอยู่ในที่มืดๆ แล้วก็ที่ชื้นๆด้วย ชอบกัดกินเศษผิวหนังหรือว่าไขมันนะคะที่ตายไปแล้ว เราก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าน้องมีไรหูนะคะ คือมันจะคันตลอดเวลาเกาชอบเอียงหัวแล้วก็สะบัดหัวแรงๆนะคะ หรือว่าขี้หูเป็นสีดำนะคะ ซึ่งวิธีแรกเลยนะคะ ที่ตอนพาน้องไปหาหมอนะคะ หมอก็เลือกใช้การเจาะระบายตรง เอ่อตรงที่บวมนะคะ เพื่อดูดเอาเลือดออกนะคะ ซึ่งได้ไปประมาณ สามถึงห้า ซีซีเลยก็คือบวมมากนะคะ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดการบวมขึ้นอีกเนื่องจากเลือดมันไม่ได้หยุดไหลเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการผ่าตัดหรือว่ากรีดออกแล้วก็เย็บนะคะ แล้วก็อันดับที่สามนะคะจะเป็นการกินยาค่ะ โดยให้ยาปฏิชีวนะหรือว่าลดอาการบวม ยาลดอาการบวม แล้วก็ยาห้ามเลือดนะคะ ซึ่งเจคเกอรี่นะคะโดนเจาะหูไปทั้งหมดสองครั้งค่ะ เนื่องจากเจาะครั้งแรกแล้วก็ เอ่อ collar เนี่ยหลุด พอ collar หลุดก็เกาอีกก็เลยบวมอีกนะคะ ก็ต้องไปเจาะรอบที่สอง ตอนที่เป็นนะคะ เจก็คือหูยับเยินมากจากหูที่ตั้งสองข้างนี้นะคะ ข้างที่เป็นเอ่อข้างที่เป็น hematoma เนี่ยมันพับลงไปเลยเนื่องจากมันหนักนะคะ แล้วก็เอ่อพอไปเจาะระบายแล้วเราก็ให้น้องกินยานะคะ มันมันก็ยุบลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่หายดีเนื่องจากเส้นเลือดที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่นะคะ ยังไม่ได้เล็กเท่าเดิมนะคะ ก็ต้องใช้เวลาเพื่อให้มันยุบลงไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยผ่านมาสามเดือนแล้วนะคะ ก็ยังใหญ่อยู่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาเกือบปีเลยก็ได้ ทีนี้นะคะ ไปที่หัวข้อของการป้องกันไม่ให้น้องนะคะ เป็นไรหูอีกนะคะเอ่อการป้องกันนะคะก็ทำได้โดยการหยดยานะคะ ในกลุ่มของเซลาเมกตินนะคะ เพื่อป้องกันปรสิตนะคะที่อาศัยอยู่บนแมวนะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้นะคะจะเน้นไปที่ปรสิตในแมวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในหมาเนี่ยอาจจะไม่หายก็ต้องไปปรึกษาหมออีกทีนะคะ แล้วไอยาตัวนี้นะคะที่คนไทยนิยมใช้มากๆเนี่ยก็คือตัวยา Revolution นั่นเองค่ะ เคยได้ยินกันใช่ไหม ต่อจากนี้นะคะจะเป็นการสาธิตนะคะ การทำความสะอาดหูแมวนะคะ การหยอดหูแล้วก็การหยดหลังนะคะ เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยเกิดไรหูอีกนะคะ โดยอุปกรณ์นะคะที่จะมาทำการเช็ดหูแมวนะคะ แล้วก็หยดหลังแมวในวันนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกัน ก็คือสำลี ยาหยดหลัง Revolution นะคะ เอ่อตัวยาหยดหูนะคะ หยดเข้าไปในหูเลย เพื่อรักษาการอักเสบแล้วก็ฆ่าไรหูแมวได้ด้วย ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นน้ำยาทำความสะอาดหูนะคะของ My My Lotion นะคะ แล้วก็ไปดูขั้นต่อไปกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ตัวคอตตอนบัดยาวนะคะ ที่เอาไว้สำหรับน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ น้ำยาเช็ดหู ของ My My นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย วิธีการเช็ดหูแมวนะคะ ก็คือเปิดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ควักเข้าไปให้ลึกๆเลยนะคะ ให้ทั่ว เราไม่ต้องกลัวว่าหูน้องจะทะลุแก้วหูนะคะ ลักษณะโครงสร้างของของหูแมวนะคะ จะเป็นรูปตัว L อยู่แล้ว เออตัวไม้เนี่ยไม่มีทางเข้าไปจนสุดได้นะคะ แล้วก็ ปั่นไปทั่วเลย ก็ดูตามซอกต่างๆซูมเข้ามาอีก เราก็จะจักกะจี้นิดนึง โอ้จักกะจี้จักกะจี้จักกะจี้ แบบนี้นะคะ ก็ดูว่าเกลี้ยงไหม
นี่ก็ทำทั้งสองข้างเลย
อันนี้หูยังไม่ได้เลอะมากนะคะ แต่ก็เช็ดไปเลย ใช้ตัวนี้นะคะ เช็ดใบหู ใช้ตัวเดิมเลยนะคะ เช็ดเข้าไปที่ใบหูรอบๆนะคะ ให้สะอาด เส้นเลือดน้องที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือยังใหญ่อยู่นะ จะไม่เหมือนกับข้างนี้ที่เรียบไปเลยแบบนี้ ก็ ต้องรอให้เส้นเลือดยุบตัวลงนะคะ แล้วก็จะ หาย เริ่มงอแงแล้วจ้า พอเช็ดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการใช้ตัว Ear Lotion นะคะ หรือว่าตัว Desoxyl Ear Drop นะคะ Oil Suspension นะคะ ที่จะ หยอดลงไปนะคะสำหรับแมวที่มีปัญหา หูอักเสบนะคะ จะช่วยลดการอักเสบภายในหูได้นะคะ ก็หยอดลงไปเลย หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ นี่ แล้วก็นวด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  นวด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  นวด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  ต่อไปนะคะจะเป็นการหยดหลังนะคะ เพื่อป้องกันไรหูของน้องแมวนะคะ โดยการใช้ตัวนี้ค่ะ ก็คือยา Revolution นะคะ เป็นยาเอาไว้หยดหูแมวโดยเฉพาะนะคะ แพคเกจจิ้งจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย จริงๆแล้วกล่องมันสวยกว่านี้นะ แต่ว่าน้องอ่ะไปเหยียบมันนะคะ ก็เลยพังเลย ก็เปิดออกมานะคะ ข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วย สามชิ้นนะคะ นี่ Revolution มีสามชิ้น ถ่ายขึ้นมาหน่อย ซึ่งหนึ่งตัวนะคะ ก็ใช้ไปเลยหนึ่ง หนึ่งหลอดนะคะ ก็แกะเลย อันนี้ก็จะเป็น ไวแอล แบบนี้นะคะ ตัวแพคเกจจิ้งมันนะคะ แล้วก็เปิดออกมา ปึ๊บ มันจะมี หนามแหลมๆนะคะ เราก็กดลงไป เพื่อให้มันแตก อืม เพื่อให้มันเจาะรูนะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้เจาะรูแล้ว แหวกนะคะที่บริเวณ หลัง หลังแมวนะคะ บริเวณต้นคอ แล้วก็แหวกลงไปให้ถึงผิวหนัง แหวกลงไปให้ถึงผิวหนัง แล้วก็หยดลงไปเลยนะคะ ให้หมดหลอด สาเหตุที่ต้องเลือกบริเวณหลังคอนะคะ เพื่อที่ไม่ให้แมวนะคะ สามารถ เลียถึงนะคะ เพราะว่ายาตัวนี้ค่อนข้างเป็นอันตรายนะคะ ต้องใช้ภายนอกเท่านั้น ในระหว่างที่รอยา Revolution แห้งนะคะ ก็ ทางที่ดีเนี่ยขังน้องเอาไว้ตัวเดียวก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมวตัวอื่นเนี่ยเข้ามาเลียกันได้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ น้องแมวก็จะปราศจากไรหูแมวแล้วนะคะ เอ่อ เรื่องนี้เราต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดเป็นประจำทุกเดือนนะคะ ถ้าหยดไปเลยทุกเดือนยิ่งดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะได้ปลอกคอแมวปอมๆนะคะ แบบที่น้องเจ๊กใส่อยู่นะคะ เออไปแล้วไปแล้ว ที่น้องใส่อยู่นะคะ น่ารักน่ารักเพิ่มความฟุ้งฟิ้งให้น้องแมวเพิ่มความคุณหนูนะคะ ก็สามารถนะคะไอ้ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ไลน์นี้นะคะ หรือว่าไปติดตาม ไอ จี The Caster นะคะอาจเพิ่มดอกไม้กระดิ่ง หรือว่าตัวจี้ดาวได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เออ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 ว้าว เรียบร้อย
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา